สวัสดีค่ะทุกคนนี่ต้อนรับสู่แก้มสายวาดรูปวันนี้เราอยู่กับตัวละครอวตารของเราอีกแล้ว เห็นว่าจากคลิปที่แล้วที่ผมลองทำไปเนี่ย ทุกคนดูสนใจตัวละครอวตารมากเลย แล้วก็มีคนนึงอยากได้ตัวละครแบบนี้ตอนเปิดคลิป ไหนๆก็ไหนๆผมมาสอนกันเลยดีกว่าค่ะ เอาล่ะ เราเข้ามาที่ Play Store แล้วก็โหลดแอปนี้เข้ามานะคะ ซึ่งเป็นแอปเหมือนจะเป็นตัวละครอวตารผมบังเอิญไปเจอมา ใครที่ดาวน์โหลดไม่ได้ก็สามารถเอาแอปAvatar World Chat หรือเป็นอันนี้ก็ได้นะคะ ได้ทั้งหมด 3 แอปเลย จากนั้นทุกคนก็แต่งตัวละครได้เลย นี่คือเป็นตัวละครผมนะ อันนี้เป็นฉากเขียวนี่เห็นไหม แล้วเราก็เลือกแต่งหน้าแต่งตาอะไรไปเลย หลังจากเราแต่งเรียบร้อยแล้วให้เรามาตรง นี้ไอ้ที่มันเป็นสี่เหลี่ยมๆนี่ นี่ อันนี้จะเป็นพื้นหลัง เห็นไหม นี่ให้เราเลือกไอ้ตรงที่เป็นสีชมพู เลือกฉากเขียว แต่ถ้าตัวละครเราผมสีเขียวและตาดันเป็นสีฟ้าให้เลือกฉากที่เป็นสีชมพูหรือสีม่วงได้ แล้วก็ต้องเลือกตรงพื้นด้วยนะว่าต้องเป็นสีเดียวกันอ่ะนี่ ให้กดตรงพื้นตรงนี้ กดอันเดียวกันเลยคือสีชมพู แล้วเราก็เลือกสีพื้นได้เลย แนะนำว่าต้องเป็นสีเดียวกันกับกำแพงที่เราเลือกนะ จากนั้นเราก็กดตรงตัวละครแล้วก็พยายามนี่ตั้งกล้องแบบนี้ แล้วก็กดถ่ายได้เลย หลังจากเราได้คลิปแล้วเราก็นำคลิปนี้มาตัดต่อ โดยที่เราสามารถหาฉากหลังได้ ไม่ว่าจะกาชาไลท์หรือจะกาชาคลับ จากที่เราได้รูปพื้นหลังแล้วเราก็กดเข้ามาที่ CapCut นี่กดเข้ามาเลย แล้วก็เลือกรูปที่เราเลือกเอาไว้นะคะ ขออนุญาตเบลอนะ แล้วก็จะได้พื้นหลังอย่างนี้มา ให้กดตรงที่ภาพซ้อนเพิ่ม over แล้วกดไปที่วิดีโอ เอาวิดีโอที่เราถ่ายได้ตะกี้เข้ามาใส่ ผมเอาอันนี้แล้วกันนะ นี่ แล้วก็นี่เลย แล้วก็ปรับขนาดเท่าที่เราต้องการประมาณนี้เนาะ อึ๊บ โอเค หลังจากนั้นกดตรงที่ ใครมาดีอะ เลือกฉากสีเขียวฉากหลังออก ปรับไปเลย นี่ ปรับให้สุดเลยนะคะ โอเค หลังจากนั้นทุกคนจะเห็นว่าภาพมันแตกๆนะ ให้มาตรงที่ปรับแก้ ให้เพิ่มความชัดอยู่ที่ประมาณ 70% นี่ 70 เราก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้เลย นี่
สวัสดีค่ะ
เห็นไหม มันจะได้เป็นตัวละครอย่างนี้ นี่ เท่านี้เราก็สามารถทำคลิปเปิดได้แล้วนะคะ ใครสนใจลองไปทำได้นะ